คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางหวยฮานอยนะคะปกติเนาะงวดประจำวันที่ห้าเดือนพฤษภานะคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะตั้มลงคลิปหวยฮานอยนะคะทุกวันเนาะลาวสตาร์นะคะหวยหุ้นหวยมาเลหวยลาวพัฒนานะคะอย่างวันนี้เนาะ ก็เข้านะคะ สี่เก้านะคะตรงๆเลยนะคะท่านไหนที่ตามนะคะก็ถือว่าปังสุดๆเนาะเรามาดูผลของฮานอยรอบปกติของวันที่สี่กันก่อนนะคะวันที่สี่เนาะ ผลออกนะคะ ห้าแปดศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์สองค่ะห้าแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์สองนะคะแปดศูนย์ไม่เข้านะคะศูนย์สองเข้านะคะเพื่อนๆเป็นตัวกลับเนาะ เข้าตัวกลับตั้มให้ที่สองศูนย์นะคะส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะรูดเลขสองนะคะเพื่อนๆก็เข้าศูนย์สองเนาะ เราเข้าสองตัวล่างนะคะเพื่อนๆมาดูของงวดวันที่ห้าเดือนพฤษภาเลยนะคะเลขในตารางเนาะมีเลขสี่นะคะ เลขห้า เลขศูนย์เลขแปด เจ็ด หนึ่งแล้วก็สามนะคะเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆเด่นแปดกับเด่นเจ็ดนะคะ เลขแปดก็จะมีแปดศูนย์นะคะเพื่อนๆกันตัวเดิมไว้เนาะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้านะคะอันนี้กันรอบพิเศษไว้เนาะเผื่อมาออกรอบปกตินะคะตัวนี้เนาะส่วนเลขเจ็ดนะคะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดห้านะคะ ตัวกันจะเป็นเลขศูนย์นะคะ มีศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆข้างล่างตรงนี้เลยเนาะหนึ่งสามนะคะ สี่หนึ่ง เจ็ดสามนะคะตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆ นำเลขเด่นมาจับคู่กันเลยนะคะเป็นเจ็ดแปดเนาะหรือว่าท่านไหนจะชอบเป็นแปดเจ็ดก็ได้นะคะก็อย่าลืมกลับแล้วกันค่ะซื้อเจ็ดแปดก็ต้องซื้อแปดเจ็ดด้วยเนาะสายวิ่งรูดนะคะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยวิ่งเลขแปดรูดเลขเจ็ดนะคะแล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะ เพื่อนๆคะต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย